อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความจากเพจเฟซบุ๊กของคุณพศินอินทรวงค์ เรื่อง จงอยู่กับปัจจุบัน ในปัจจุบันขณะมิได้มีความเจ็บช้ำ เพราะความเจ็บช้ำดังภาพฉายในกระดานสีขาว เราแยกตัวออกจากกระดานสีขาวแล้ว เราเฝ้ามองภาพนั้น รับรู้อย่างแผ่วเบา เรารู้สึก แต่ความรู้สึกนั้นมิได้เคลื่อนสู่ความรู้สึก ในปัจจุบันขณะเราย่อมเห็นท้องฟ้าแสงแดดอย่างที่เป็น เราเหมือนเด็กน้อยที่ยิ้มอย่างตื่นตาตื่นใจ สิ่งต่างๆที่เคยได้เห็นมาแล้วนับร้อยนับพันครั้ง กลับกลายเป็นสิ่งใหม่อย่างน่าประหลาดใจ โลกช่างงดงามอะไรเช่นนี้ ในปัจจุบันขณะเราไม่ได้เป็นใครที่ไหนเลย เรากลายเป็นเราที่เราเป็นอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆที่จะเป็นบางสิ่ง คือช่วงเวลาที่เรายุติการสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ตนเอง คือช่วงเวลาที่เราล้มเลิกการไล่ล่าตนเอง อยู่ร่วมกับตนเองอย่างสันติ ในปัจจุบันขณะไม่ได้มีความกลัวเกรงใดๆต่อความไม่แน่นอน มันไม่ใช่การยอมรับความไม่แน่นอนด้วยซ้ำ แต่มันคือการตระหนักชัดว่าเรานั่นเองคือตัวตนของความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนไม่สามารถทำร้ายเราได้ เพราะความไม่แน่นอนคือบ้าน เหมือนเรามีเรือเป็นบ้าน เราคือชาวเรือ เกิดเติบโตและใช้ชีวิตอยู่บนเรือ เรือกำลังโต้คลื่นและคลื่นลูกใหญ่กำลังซัดเรือ แต่สองเท้าของเรากลับเดินอยู่บนเรือด้วยความราบเรียบ ในปัจจุบันขณะ ดอกไม้กับเราไม่ได้แยกจากกัน อะไรอะไรก็สดใสสวยงามไปหมด แม้ซากหมาเน่าก็ยังงดงามได้ ตัวเรา ดอกไม้และซากหมาเน่าคือสิ่งเดียวกัน เราเป็นเราเช่นเดิมในระดับปัจเจก ขณะเดียวกันเราก็เป็นทุกสิ่งในระดับสากล เรามีความเป็นเราและเรามีความเป็นทุกสิ่งในขณะเดียวกัน ในปัจจุบันขณะทุกอย่างผสานหลอมรวม เรารู้สึกถึงเสียงหัวใจ และรับรู้ได้ในลมหายใจ เสียงหัวใจและลมหายใจมิได้แยกจากกัน นั่นคือสิ่งเดียวกัน รวมกันเป็นชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาล คำว่าชีวิตนี้เป็นทั้งเวลา ทั้งวัตถุ ทั้งความรู้สึก ทั้งการเคลื่อนไหวและหยุดนิ่ง ความหยุดนิ่งคือลมหายใจเข้าออก และเสียงหัวใจเต้น ในปัจจุบันขณะมิได้หนักแต่เบา ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องหนักหนา แม้แต่ความตายก็ยังอ่อนโยนยิ่ง แม้อยู่ในเวลาปัจจุบัน ความมืดจะกลายเป็นความสว่าง มันสว่างด้วยความเป็นมิตรกับความมืด มิได้สว่างด้วยแสงเท่านั้น ในปัจจุบันขณะทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจมาลายหาย ไม่มีสิ่งใดให้สงสัย ทุกอย่างคลี่คลายด้วยความรู้สึก เราไม่ได้รู้ไปเสียทุกเรื่อง ความโง่เขลายังคงอยู่ แต่ความปรารถนาในความเฉลียวฉลาดกลับเลือนหาย การตอบคำถามจึงไม่สำคัญ ปัญญาจึงไม่สำคัญ เพียงตระหนักรู้ชัดในสิ่งที่กำลังดำเนิน เราเป็นสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ ในปัจจุบันขณะเรากำลังท่องเที่ยว เรากำลังเห็นโลกผ่านสิ่งเล็กๆ รู้จักเพื่อนของทั้งโลกผ่านใจตน รู้จักภูเขาทุกลูกผ่านหินก้อนเล็กๆ มหาสมุทรกว้างใหญ่ไหลผ่านเราด้วยเลือดในกาย โลกกำลังเคลื่อนที่ เรากำลังเดินทางท่ามกลางความนิ่งเงียบ มันรวดเร็วแต่ไร้การเคลื่อนไหว ในปัจจุบันขณะคำพูดและการสื่อสารไม่สำคัญเลย ความเข้าใจก็ไม่สำคัญ ความไม่รู้กลับกลายเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งกว่าความรู้ แกนกลางของการเห็นจริงไม่ใช่ความรู้ แต่คือความรู้สึกตื่น เมื่อเราตื่นจากความงุนงง เราย่อมได้ยินเสียงทุกเสียง ได้กลิ่นสายลมและก้อนดิน รู้สึกถึงความร้อนของสายฝน และความเย็นของไฟ ภาษาไม่อาจข้ามผ่านความรู้สึกเช่นนี้ ความรู้สึกเช่นนี้มิอาจรักษาครอบครอง ทำได้เพียงเปิดประตูบ้านเรือนไว้ วันหนึ่งทั้งหมดมาสู่เรา วันหนึ่งทั้งหมดเคลื่อนไปจากเรา เราเป็นเพียงผู้เฝ้ามองโดยไม่ตัดสิน ขอทุกท่านจงอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความรื่นรมย์ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์